สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเอมมี่จะมานำเสนอรถ7ที่นั่งน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะคะด้านหน้านี้เลยนะคะก็คือ Isuzu Mu-X นะคะเครื่อง 1.9 นะคะตัวนี้เป็นตัวพิเศษตัวฉลอง 60 ปี Isuzu นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะน่าใช้งานเลยตัวนี้ นะคะคุณลูกค้าขาบอกเลยนะว่าตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะตัวฉลอง 60 ปี Isuzu นะคะ ตัวนี้นะคะราคาขาย 715,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 715,000 บาทนะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะตัวนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะดอกเบี้ยนะคะใช้เริ่มต้นตั้งแต่ 2.79 4 ปีถูกมากๆนะคะเกือบชนป้ายแดงเลยนะคะดอกเบี้ยของเรา เดี๋ยวพาลูกค้านะคะไปไล่ดูทีละส่วนกันเลยนะคะว่าราคา 715,000 บาทเนี้ยนะคะคุ้มค่ายังไงนะคะกับราคาที่เสียไปนะคะ ไฟหน้านะคะคันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะดวงตาเฉี่ยวนะคะดูหล่อมากๆเลยนะคะพร้อมไฟ LED ด้านบน นะคะอย่างสวยงาม กระจังหน้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะทำให้รถคันนี้นะคะดูเนียนสบายตามากๆนะคะแล้วก็บวกกับกระจังหน้าด้านล่างนะคะซึ่งเป็นสีดำนะคะตัดกับตัวรถคันนี้มากๆนะน่าใช้งานนะคะ MU-X ไปอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะที่กระแสตอบรับนะคะดีสุดๆไม่ว่าจะออกมาตัวไหนโฉมไหนนะคะคือกระแสตอบรับของเขาเนี่ยดีทุกรุ่นทุกตัวเลยค่ะ นะคะ 1.9 นะคะประหยัดน้ำมันด้วยนะคะและอัตราการเร่งก็ไม่ได้ช้าไม่ได้เอื่อยอย่างที่คุณลูกค้าคิดนะ ขับออกต่างจังหวัดขึ้นเขาขึ้นเหนือล่องใต้บอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนนะครับ7ที่นั่งนะขนาดใหญ่ด้านในเนี่ยกว้างสุดๆเลยนะคะ สวยงามนะคะคันนี้นะดูสบายตามากๆเลยสีบรอนซ์เงิน นะคะล้อแม็กเป็นแม็กอลลอยนะคะล้อแม็กอลลอยนะยางปี 2020 ทั้ง 4 เส้นนะคะยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยคุณพี่ ยางเนี่ยวิ่งได้ยาวๆเลยนะคะวิ่งได้ยาวๆเลยนะแค่ยาง 4 เส้นเนี่ยก็มูลค่าหลายบาทแล้วนะคะดูซุ้มล้อด้านในนะคะ ซุ้มล้อด้านในอย่างสวยงามนะคะรอยน็อตรอยต่างๆยังคงสภาพเดิมจากโรงงานนะรับประกันเรื่องโครงสร้างเรื่อง body นะคะทั้งคันเลยนะว่าไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักกับสีแต่งเครื่องหรือย้อมแมวแน่นอนนะคะว่าเดิมทุกจุดแน่นอนค่ะ กระไดนะคะทางกระไดขึ้นนะคะเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินโอเคทำมาได้โอเคเลยลงตัวนะคะสีสวยนะคะสีเดิมด้วยนะคะบางทั้งคันนะไม่มีสาดสีกลับสีแน่นอน ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยดีกว่านะคะด้านในเนี่ยเป็นสีดำนะตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินทำให้รถคันนี้นะสวยนะคะน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ คอนโซลด้านในสีดำเนี่ยบอกเลยว่าดูแลรักษาง่ายมากๆประตูฝั่งคนขับนะคะจะมีลายไม้นะคะอย่างสวยงามเลยคุณลูกค้าค่ะลายไม้อย่างสวยงามนะคะมีที่วางแก้วน้ำนะคะตรงนี้ให้ด้วยแล้วก็กระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะส่วนกระจกฝั่งคนขับเนี่ยปรับออโต้นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะอย่างสวยงามนะคะพร้อมมัลติฟังก์ชันนะคะสามารถเปลี่ยนเพลงเลื่อนเพลงเบาเสียงลดเสียงรับสายนะคะพูด ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะตัดสีดำตัดด้วยด้ายสีขาวคลายความร้อนได้ดีสุดๆนะคะเบาะผ้าเนี่ยคลายความร้อนได้ดีสุดๆนะคะดูแลรักษาไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะแอร์อนาล็อกค่ะ นะคะส่วนหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ Isuzu Mu-X นะคะ 1.9 ปี 2017 นะคะไมล์วิ่ง 103,001 กิโลนะคะรถมือเดียวป้ายแดงนะเพชรยนต์ของเราเป็นมือที่ 2 ไม่นับนะคะคุณลูกค้าขาฟรีดาวน์ได้เลยนะผ่อน 13,000 กว่าบาทนะคะหรือลูกค้านะคะอยาก ผ่อนหมดไวๆเนี่ยรับไปเลยนะคะดอกเบี้ย 2.79 ผ่อน 4 ปีนะคะคันนี้ คอนโซลด้านบนเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำนะคะสวยงามนะมีช่องเก็บสัมภาระเยอะนะคะอีซูซุ นะคะที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะคะตรงคอนโซลกั้นกลางนะคะแล้วก็ที่เก็บสัมภาระ จุกจิกนิดหน่อยนะคะถือว่ากว้างพอสมควรนะ ฝ้าเพดานนะคะไม่มีรอยยันอักขระไม่มีรอยเจิมนะใสสะอาดแน่นอนรถบ้านนะคะรับประกันเลยเช็คที่มาที่ไปได้หมดนะคะเช็คที่มาที่ไปได้หมดเลยนะ มีที่มาที่ไปทุกคันนะคะรถที่บริษัทเรา นะคะ มาอยู่ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะเหมือนเดิมค่ะประตูนะคะจะมีลายไม้ทุกบานนะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วนะคะทุกบานเหมือนกันนะคะ เบาะด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะเหมือนกันนะคะแอร์นะคะ มีทั้งหมดเนี่ย4จุดด้วยกันนะคะข้างหลังนะถ้านับจากข้างหลังนะคะบอกเลยว่าคนนั่งด้านหลังเนี่ยเย็นสบายแน่นอนนะคะเย็นสบายแน่นอนนะ ด้านในกว้างนะคะน่าใช้งานนะ Isuzu Mu-X เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่ ตีคู่กับคนไทยนะคะคนไทยเนี่ยนิยมมากนะคะออก Isuzu ของเขาเนี่ยเครื่องอึดถึกทนนะคะเครื่องอึดถึกทนขับดีๆบำรุงรักษาดีๆวิ่งได้ไปเลย 20-30 ปีนะคะคุณลูกค้า ไฟท้ายด้านหลังนะคะเป็นไฟท้ายที่รู้เลยนะคะว่า เป็น Isuzu Mu-X มองไกลๆเนี่ยรู้เลยว่าเป็น Isuzu Mu-X นะคะไฟท้าย Multi Reflector นะคะอย่างสวยงามนะดวงขนาดใหญ่ นะคะด้านบน ก็จะมีไฟเบรกให้นะคะคุณลูกค้าขา นี่ค่ะนะคะตัวฉลอง60 ปี Isuzu นะคะก็จะมีโลโก้อย่างนี้นะคะทุกคันนะคะไม่ว่าจะเป็น Isuzu รุ่นไหนนะคะถ้าเกิดผลิตในปี 2017 นะคะก็จะมีตาโลโก้ฉลอง60 ปี Isuzu นั่นเอง นะคะอ่ะเดี๋ยวพานะคะเปิดด้านหลังดูก่อน นี่นะคะกว้างขวางนะคะ Isuzu Mu-X นะกว้างขวางเลยนะคะ สามารถนี่ค่ะคุณพี่ขา ดึงตรงนี้แล้วก็พับลงไปได้เลยนะคะ ง่ายมากนะคะดึงเข้ามาแล้วก็พับลงไปอย่างนี้ ดูนะคะเรียบเนียนนะ เก็บสัมภาระเก็บของนะคะหรือนะคะออก ต่างจังหวัดพักแรมนะคะออกเดินทางเที่ยวกันเนี่ยสามารถทำเป็นที่นอนได้เลยนะด้านหลังนะคะเอาปิกนิกมาปูนะคะนอนได้เลย 2-3 คนด้วยกันนะถ้าเป็นเด็กเนี่ยนอนเรียงได้กันเป็นแถวเลย 4-5 คนนะคะ ดูนะคะความกว้างนะคะนี่นะคะทุกอย่างที่มาจากศูนย์ก็ยังอยู่ในคันนี้นะคะก็ยังอยู่ในคันนี้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะทีละอย่าง นี่จะเป็นคู่มือนะคะที่ออกมาจากศูนย์นะคะก็จะมีหมดเลยนะพวก book service นะคะการใช้งานต่างๆตรงนี้เขาก็จะบอกมาหมดเลยนะคะคุณลูกค้าขาแล้วก็จะมีถุงเครื่องมือนะคะแม่แรงจะอยู่ด้านนี้นะคะแม่แรงคุณลูกค้าขาดูแม่แรง นะสวยงามนะคะคันนี้นะน่าใช้งานนะ ถูกมากๆ 715,000 บาท 715,000 บาทเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวให้ดูรอยน็อตต่างๆนะคะไม่เคยถูกการไขไม่เคยถูกการแกะออกนะคะไม่เคยมีริ้วรอยนะคะ สวยงามนะคุณลูกค้าค่ะ Isuzu Mu-X ที่บริษัทเรานะคะเรามีให้เลือกเป็น 10 คันเลยนะคะ 1.9 3.0 มีหมดคุณพี่ มียันปี 2019 นะคะ มาดูมาลองขับได้เลยนะคะ มีสีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีแดง สีขาว สีดำ มีหมดนะคะคุณพี่ขา น่าใช้งานนะคะ Isuzu Mu-X นะสำหรับใครนะคะที่กำลังลังเลนะคะแล้วอยากได้คำปรึกษาในการออกรถ อยากได้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆนะคะก็ติดต่อเข้ามาหาเอมมี่ได้เลยนะคะที่เบอร์ 0967252736 นะคะเดี๋ยวเอมมี่นะคะจะทิ้งเบอร์แล้ว ID Line ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะคะขอฝากตรงนี้ไว้อีกหนึ่งเรื่องนะคะใครที่อยากมาลองขับรถนะอยากมาลองขับอยากมาเห็นรถด้วยตาของตัวเองนะคะมาได้เลยที่ซอยเสรีไทยนะคะเลยซอยเสรีไทย 95 มา 20 เมตรนะคะโชว์รูมของเราอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยสังเกตง่ายๆมากมีรถประมาณ 350 คันให้เลือกนะคะเป็น dealer ใหญ่ที่สุดในละแวกมีนบุรีนะคะ จองล็อกรถ 5,000 บาทเอกสารเตรียมรอที่บ้านได้เลยนะคะไม่ว่าคุณลูกค้านะคะจะอยู่จังหวัดไหนนะคะมุมไหนของประเทศไทยคุณลูกค้าหาส่ง location มาเลยแจ้งมาหาเราได้เลยนะคะเดี๋ยวเราส่งทีมงาน Marketing Finance นะคะวิ่งหาคุณลูกค้าถึงที่ถึงบ้านปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ นะคะ อนุมัติแล้วไม่มีเวลามารับรถนะคะเรามีบริการส่งรถสไลด์นะคะทั่วประเทศนะมีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะเรามีบริการหลังการขายนะคะแล้วมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก24 ชั่วโมงคุ้มครองไปเลยยาวๆ1 ปีเต็มนะคุ้มค่าแน่นอนกับราคาที่ลูกค้าเสียมาลูกค้าเสียเงิน 715,000 บาทแต่ลูกค้าได้รถ7ที่นั่งนะคะ Isuzu Mu-X ตัวพิเศษฉลอง60 ปี Isuzu ไปใช้งานกันเลยนะคะโอเค ก่อนจากกันวันนี้นะคะก็รบกวนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้เอมมี่ด้วยนะคะเดี๋ยวเอมมี่อัปโหลดคลิปใหม่คลิปหน้านะคะจะได้เด้งเตือนเข้าหา FC ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็เอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะคุณพี่ค่ะสวัสดีค่ะ